บอลแรกได้ค่ะ ขอมาก่อนค่ะวิภวี โคราชได้สวนบอลสั้น เก็บไว้ได้นะคะวิรวันอัดมาติดบล็อกค่ะ วิรวันอีกที แต่หลังมีรองค่ะโคราชให้ชัชชุอรติดบล็อกค่ะลูกนี้ เอ้ายังเรามาได้ค่ะ วิภวีขึ้นตีคราวนี้ไม่ผ่านบล็อกค่ะแต่แต้มแรกไปก่อนค่ะโคราช
ยาจะเสิร์ฟ แรกนี่ถือว่าฟอร์มดีเลยครับวัชริยาแล้วลูกนี้บอล เร็วของชิตพรครับตีลงไป นะครับดูบอลเสิร์ฟของวิภาวี คราวนี้บอลแรกดีครับชัชชุอรแล้วยกมาให้บาซ่าตีลูกนี้เจอบล็อกสุภัตรายังตามมาเกี่ยวไว้ได้ครับแล้วอัชราพรตีข้ามมา โอกาสของโคราชครับชัชชุอรตีลูกนี้ แล้วได้แต้มครับตีลงไปครับชัชชุอร
นี่ค่ะ3 เท่าค่ะ โอ้อยู่ที่แดงโคราชนะคะ ชัชชุอร ยังเป็นคะแนนค่ะลูกนี้ แซงเป็น4-3ค่ะโคราช 4-5 ค่ะ ให้ชัชชุอรอีกทีโอ้โหคราวนี้ วิ่งเข้ามาตีนี่เข้าตัววิลวันนะคะ โอ้ตอนแรกไม่ดีค่ะ ปลื้มจิตวางมาก่อน โคราชให้คาริน่าไหลมาไม่ถนัดเท่าไหร่ ได้สวนคืนโดยอัชราพรยังเหนียวพายุพา แล้ว3 เมษชุออนค่ะลูกนี้ ขยับหนีเป็น7-4ค่ะ
วันนี้แล้วได้คนนี้ครับชัชชุอรโมกศรีครับ โอ้กด3 เมตรลูกนี้นี่วิภาวีเอาไม่อยู่ครับ ขยับหนีออกไปครับ3 คะแนนนำ7-4
โอ้แล้วจังหวะไม่ดีค่ะชลพร โคราชได้บุก ชัชสุดาตีฉลับบล็อกลงไปค่ะ โอ้แล้วแซงไปที่8-4ค่ะโคราชเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่1